ย่าอุไรวรรณ ยายหนิง เฟรมพิเศษกับหลานหลาน น้องเกล พี่สาวคนสวย คุณย่าอุไรวรรณ แท็กทีม ยายหนิง บุกญี่ปุ่นฉลองตรุษจีนพร้อมหน้าหลานหลาน น้องเกล ยืนหนึ่งขวัญใจทุกคน ตรุษจีนปีนี้บอกเลยว่าหิมะญี่ปุ่นกลายเป็นสีชมพูด้วยความอบอุ่น เมื่อครอบครัวหมื่นล้าน รังสีสิงห์พัฒน์ยกทัพจัดทริปกระชับมิตรบินลัดฟ้าไปสัมผัสอากาศหนาวกันแบบชุดใหญ่ไฟกะพริบนำทีมโดยแม่งานใหญ่ คุณย่าอุไรวรรณ คุณแม่ของน็อตวิสรุตที่ขอควงลูกสะใภ้ซุปตา ชมพู่อารยา และหลานหลานไปพักผ่อนกันให้ชุ่มปอด รวมพลคนกันเอง ย่ายาย เจอกันความมันจึงบังเกิด ความพิเศษของทริปนี้คือการรวมตัวของสองคุณแม่ซุปตา เพราะนอกจากคุณย่าอุไรวรรณแล้วยังมี ยายหนิง คุณแม่ของสาวชมพู่มาร่วมจอยสร้างสีสันในทริปนี้ด้วยเรียกว่าเป็นการโดงกันที่น่ารักและอบอุ่นที่สุดแถมยังมีครอบครัวของพี่สาวพ่อน็อตมาร่วมแจมขาดก็เพียงแต่บ้านของโน้ตวิเศษ และสาว แพทริเซีย ที่น่าจะติดภารกิจไม่ได้มาร่วมเฟรมในรอบนี้ ภาพหาดูยาก คุณย่าอุไรวรรณกับหลานรักทั้งห้า และช็อตเด็ดที่ทำเอาแฟนคลับใจละลายต้องยกให้ภาพในอินสตาแกรมล่าสุดที่คุณย่าอุไรวรรณโพสต์ลงโซเชียลเป็นภาพโมเมนต์แห่งความสุขที่รายล้อมไปด้วยหลานรักทั้งห้าคนนำทีมโดยพี่สายฟ้าพี่พายุและลูกพี่ลูกน้องอีกสองคน แต่คนที่ดูจะแย่งซีนและเป็นศูนย์รวมความรักของทุกคนคงหนีไม่พ้น น้องเกล หรือเจ๊กเกล ของพี่ๆที่ยืนยิ้มแป้นแล้นอยู่ท่ามกลางวงล้อมของพี่ๆและคุณย่าดูจากภาพก็รู้เลยว่า หลานสาวคนเล็ก คนนี้เป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งที่ใครๆก็ต้องรุมโอจริงๆ อบอุ่นกว่าเสื้อกันหนาวก็คือ ความรักของย่า ภาพรอยยิ้มของคุณย่าอุไรวรรณเวลาอยู่กับหลานๆเป็นเครื่องยืนยันได้ดีที่สุดว่าความสุขของคนเป็นย่านั้นเรียบง่ายแค่ไหน เพียงแค่ได้เห็นหลานๆเติบโตแข็งแรงและได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันในวันสำคัญอย่างเทศกาลตรุษจีนเท่านี้ก็คือ อั่งเปาทางใจ ที่มีค่าที่สุดแล้ว เห็นภาพครอบครัวใหญ่พร้อมหน้าแบบนี้แฟนคลับอย่างเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยจริงๆแค่น่ารักยกบ้านเลย